สวัสดีเจ้าป้าแม่พี่น้องกูคู่กูคนนะเจ้าวันนี้ปะกับป้าเมย์แหมแล้วป้าเมย์กินแซ่บนะเจ้าวันนี้ป้าเมย์จะชวนมากินตำไส้ตัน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 วันนี้ป้าเมย์โชว์เดี่ยวพรุ่งนี้ป้าเมย์ก็จะกลับโคราชแล้วนะเจ้าจนแม่เอากล้องแม่บ่ออกเจ้า <laughs> กินคนเดียวเนาะอาจจะดังหน่อยบ้านติดถนนเจ้ากินเลยเนาะโอ้ยนักผักกับก็จะมีบะฮอยเจ้าบะฮอยบะฮอยของคนเหนือคนเมียงเปิ้นเก็บในป่าเนาะมันออกธรรมชาติก็จะมีผักแล้วก็ผักละเจ้าผักละผักชะอมหรือผักขาแล้วก็มีถั่วฝักยาวนิดหน่อยเจ้ามาจวดกินด้วยกันเนาะหนึ่งคำโอ้โอ้อืมอร่อยอืมบะฮอยไส้ตัน บะฮอยอ่ะผักขาจ้ะแซ่บหลายพี่น้อง ละกำ คือว่าบ่ห้อย มาเด้อจ้าจวดๆนำกัน แซ่บๆ ลำขนาด พรุ่งนี้ป้าเมย์ก็จะกลับโคราชแล้วนะคะ วันนี้ป้าเลยป้าเมย์ก็เลยว่า จะทำคลิป จะให้ยายมาออกด้วย ยายไม่ออก ยายอิ่ม ป้าเมย์เลยได้มากินคนเดียว โควิดก็กลัวอยู่นะ อยู่ไหนก็มีเนาะ เราก็ดูแลตัวเองเอา ป้องกันตัว ใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะจ๊ะ อร่อยมากพี่น้อง แซ่บขนาด ถั่วจ้ะ แดดก็แรง อยู่ใต้ต้นบักมี่ ต้นขนุน ผักขา อืม แซ่บแซ่บ ล้ำ เสียงรถจะดังหน่อยนะคะ เสียงดังหน่อยเนอะอยู่ติดถนน ป้าเมย์ขอบคุณมากนะคะ ทุกๆการติดตาม คนที่ติดตามใหม่เนาะ แล้วก็ ทุกๆเมนต์นะคะ ที่ให้กำลังใจป้าเมย์กินแซ่บเนาะ ป้าเมย์ก็จะกดติดตามเพื่อนๆนะคะ กดติดตามทุกคนเด้อ ที่มาเมนต์เนาะ ป้าเมย์ก็เพิ่งรู้ว่า ที่เขากดติดตามไปแล้ว เอ ไอ พี่น้อง ป้าเมย์ก็เอ๊ะ ยอดคนติดตามป้าเมย์หายไปไหน เอ ไอ จ้ะ เอ ไอ มันเด้งออก แต่ป้าเมย์อะ จะเข้าไปกดติดตามไหม กดติดตามเพื่อนๆไหม ทุกคนจะ ว่า ใครเข้ามาเม่นหรือว่าใครเข้ามากดติดตามป้าเมย์กด เข้าไปติดตามทุกคนเลย น้ำนัวขนาดมะ เอาให้ไก่ บ่ห้อยปลาบ่ห้อยดอยละกำ มะละขี้นกขี้นกของแต่มะละขี้นกขี้นกปลา เผ็ด ก็ไม่ขออนุญาตกินน้ำกัน พริกกระเด็นเข้าคอ สุมาเตอะ อิ่ม เหมาะขนาด ตำไส้ตันจ้ะ อืม เห็นปะ น้ำปลาแดกนัวๆ เอาไปให้ไก่อะ จ้ะอืมหอมได้อ่ะ แมงวันกันนัก บะสดน้ำมาได้เนอะผู้ชมเพื่อนๆน้ำมันนัว เหมาะ นี่ป้าเมย์จงให้ไก่เนอะเกยมันหนัก ไก่บ้าน ยายหนัก เผ็ดเจ้า อืม อยากกินอึ่งก็ไม่ได้กินพี่น้องจ๋า ฝนตกมานัก อึ่งบ่ออก ไปซ่อเฮ็ดก็ไม่ได้เฮ็ดจ้ะ ได้จีเดียว เห็ดห้า เห็ดห้าหรือว่าเห็ดผึ้ง ฝนมันตกน้อยมันก็เลยไม่ได้ กินไหม
น่าอยากกินค่ะ
เผ็ดนะ เอาไหม
จะเอาน้ำก่อน
ตัวเล็กจะกินด้วยค่ะคุณผู้ชมบอกไปเอาน้ำก่อน เผ็ดจ้ะ เผ็ดมาก
โอเค เก้าอี้หนูอ่ะ
ยืนทีลูกเพราะมันสูง หนูกินได้ไหมมันเผ็ดนะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
กล้องอยู่ตรงนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนู น้องมีนาค่ะ กินได้ไหมเนี่ย ฮะ
<laughs> ใครบอกโชว์ได้
ทำไมอ่ะ กินไหมเนี่ย
กิน
หืม
กินค่ะ
กินได้
เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่มีเส้นมะละกอนะคะ กินอะไร
กินมา
อันนี้ไส้ตันมะละกอไม่มีค่ะหรอก
จะมาหนา
หืม เอาไหม
หากินเองก็ได้
ฮะ ไม่ได้ขี้ไก่ ไก่มันปีนขึ้นไป
อะไรนะ
ไก่มันปีนขึ้นไป
มันปีน ปีน
ขึ้นไปอยู่บนต้นมะขาม เด็กกวนค่ะผู้ชม
อะไรของแม่เนี่ยเอาไก่
กินไหมคะ ลองชิมดูดิ
อันนี้อะไรอ่ะ
ใช่ ไส้ตัน แซ่บ
ชน
กินได้ไหม
อืม
อืม อืม เป็นไงคะ โอ้โห เก่งมาก พริกเยอะมาก <laughs> นี่กล้องอยู่เนี่ย กล้องอยู่เนี่ย หลบกล้องทำไมอะคะ ทางนี้ลูก แซ่บไหมคะ ไม่เหนียว อืม เก่งมาก <laughs> เผ็ดเผ็ด เผ็ด อยากออกกล้อง <laughs> โอเคนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ ป้าเมย์ก็จะขอตัวลากันนะเจ้า ฝาก กดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ป้าเมย์ด้วยนะคะ ช่องป้าเมย์กินแซ่บนะเจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย